ที่เชียงใหม่สถานการณ์น้ำปิงเนี่ยเริ่มคลี่คลายลดระดับลงแต่ว่าบางจุดเนี่ยยังวิกฤตอยู่นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานมาค่ะ สิบนาฬิกาสถานีวัดน้ำพีหนึ่งก็คือตรงสะพานนวรัตน์นะคะน้ำปิงอยู่ที่สามเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรค่ะถ้าจุดวิกฤตคือสามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรก็ถือว่าเลยระดับวิกฤตมาก็บางส่วนเนี่ยก็แห้งแล้วแต่บางส่วนเนี่ยก็ยังวิกฤตอยู่นะคะ ทำให้หลายจุดในตัวเมืองเชียงใหม่แล้วก็รอบตัวเมืองเนี่ยน้ำลดแล้ว ถนนหลายสายเปิดสัญจรได้เช่นที่ช้างคลานจากแยกแสงตะวันถึงแยกระแกงแต่ยังปิดการจราจรตั้งแต่แยกระแกงถึงทางขึ้นถนนมหิดลนะคะ ส่วนถนนเจริญประเทศตำบลช้างคลานยังปิดการจราจรอยู่ ส่วนที่เจริญราษฎร์เส้นเลียบแม่น้ำปิงนะคะเปิดให้ผ่านทางลอดขัวสีเวียงพิงคือสะพานป่าต้นทั้งสองฝั่ง เปิดการจราจรถนนมหิดลค่ะจากสี่แยกสนามบินถึงต่างระดับรถไฟแล้วก็ซุปเปอร์ไฮเวย์ค่ะเชียงใหม่ลำปางจากปตท.สารพีหน้าบิ๊กซีดอนจันทร์จะมีการจัดช่องทางพิเศษให้รถวิ่งสวนกันนะคะ ด้านนายเกื้อกูลมานะสัมพันธ์สกุลผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่เปิดเผยว่าล่าสุดเนี่ยระดับน้ำปิงลดต่ำกว่าสี่เมตรแล้วค่ะลดเฉลี่ยชั่วโมงละ สี่ถึงห้า เซนติเมตรคาดว่าภายในวันนี้น้ำปิงจะลดระดับต่ำกว่าสามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรเข้าสู่สถานการณ์เฝ้าระวัง ตอนนี้เป็นเรื่องการสูบน้ำในพื้นที่ท่วมขังทั้งในเขตเศรษฐกิจแล้วก็ชุมชนเมืองตั้งแต่โซนหนึ่งถึงโซนเจ็ดจุดที่ยังหนักอยู่คุณผู้ชมคืออำเภอสารพีค่ะก็ใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เร่งระบายน้ำตอนปลายแต่ทีเนี้ยด้วยความที่มวลน้ำมันมากก็ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งจึงจะระบายน้ำออกจากสารพีได้นะคะ จะมีที่ตำบลป่าบงชัยสถานชมพูอปทเนี่ยไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำซิ่งอะค่ะไว้ที่ปลาย ไว้ที่ปลายน้ำจะได้ระบายน้ำลงน้ำกวง แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางตำบลท่าวังตาหนองแฝกหนองสีแจ่งน้ำจะไปที่ลำพูนค่ะพี่น้องที่ลำพูนก็เตรียมรับมือกันนะก็จะช่วยสูบไปแล้วก็จะดันน้ำปิงไปลงที่แม่กวง ส่วนที่สามคือตำบลดอนแก้วสันทรายมหาวงศ์ขัวมุงน้ำจะไปลงที่แม่น้ำปิงก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่สันทรายมหาวงศ์แล้วก็คลองสายใหญ่ของฝายแม่ปิงเก่าแล้วนะคะ สำหรับน้ำในพื้นที่ตอนบนของต้นน้ำปิงลำน้ำสาขาปริมาณน้ำลดลงแล้วไม่มีฝนตกลงมาเขื่อนแม่งัดยังไม่มีการระบายน้ำมาเช่นเดียวกันวันนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงฟื้นฟูในเขตเศรษฐกิจและทุกโซนที่น้ำลดนะคะทั้งการล้างโคลนแล้วก็การเก็บขยะ ส่วนปภ.เชียงใหม่ค่ะสรุปสถานการณ์นะคะสิบห้าอำเภอได้รับผลกระทบปัจจุบันเนี่ยคลี่คลายไปแล้วสิบสี่อำเภอนะคะยังคงมีสถานการณ์ที่อำเภอสารภีนั่นเองเพราะว่าเกิดน้ำท่วมสองช่วงด้วยกันเลยอะค่ะช่วงสองก็คือตุลาจนถึงปัจจุบันเนี่ยกระทบไปสิบสามอำเภอด้วยกันนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองรายนะคะรายหนึ่งอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะคือน้ำป่าเนี่ยพัดพาร่างแล้วมาเจอร่างเมื่อหกตุลาส่วนอีกอีกท่านหนึ่งเนี่ยจากกรณีที่กู้ภัยอ่ะพายเรือพาอพยพออกมาพี่ก้องเรือคว่ำ
ครับ โอ
สามราย
้
กู้ภัยรอดสองนายส่วนคุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีอ่ะทำ ซี พี อาร์ แล้วแต่ว่าไม่ทันเพราะว่าของเหลวในปอดเยอะแล้วท่านก็ไปเสียชีวิตนะคะ
อืม ครับ
อืม
ไปดูเพจเชียงใหม่นิวส์ข่าวเชียงใหม่นะครับเขาก็ โพสต์ภาพสถานที่ต่างๆนะครับในเชียงใหม่หลังจากที่น้ำเริ่มแห้งเริ่มลดลงแล้วเนี่ยนะครับบอกว่าน้ำหมดไป เหลือทิ้งไว้แต่โคลนกาดหลวงในวันนี้ที่น้ำลด พ่อค้าแม่ค้าต้องสู้ต่อกับวิกฤตดินโคลนที่ถูกซัดมากับน้ำปิง ขอทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมในเร็ววันนะครับร่วมส่งกำลังใจกันนะครับ อ่านี่นี่ก็เป็น
โคลนทั้งนั้นเลยพี่
โอ้นี่โคลนนะเออ ฮะ โคลนมากับน้ำนะครับ
โอ้โห
ลำดับต่อไปนี่ก็ต้อง
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดออกแรงกันเยอะมากในการที่จะฟื้นฟูบ้านเมืองกลับไปสู่สภาพเดิมนะครับ
อืม ค่ะ
อ่า
อืม
ก็มีการอัปเดตนะครับน้ำท่วมเชียงใหม่นะมีการเปิดเส้นทางจราจรกันแล้วหลายเส้นทางนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยสำนักงานชลประทานที่หนึ่งออกประกาศฉบับที่ยี่สิบเอ็ดนะบอกว่าระดับน้ำจะลดลงมาอยู่ที่ระดับ สี่เมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็จะอยู่ในระดับที่สามเมตรเจ็ดสิบเซนระดับระดับตลิ่งของสถานี พี หนึ่ง สะพานนวรัตน์เนี่ยนะครับในเวลา แปดโมงเช้าถึง สิบนาฬิกานะครับ แล้วก็มีการเปิดเส้นทางการจราจรกันแล้วหลายจุดนะครับไม่ว่าจะจุดที่หนึ่งทางลอดขัวสลีเวียงพิงสะพานป่าตันทั้งสองฝั่งนะครับจุดที่สองถนนมหิดลจุดที่สามถนนช้างคลานแยกแสงตะวันแยกกระแกงจุดที่สี่ถนนเจริญราษฎร์ถนนเลียบลำน้ำปิงและก็ ขัวสลีเวียงพิงสะพานนวรัตน์จุดที่ห้าถนนมหิดลตั้งแต่สนามบินเชียงใหม่ถึงต่างระดับรถไฟจุดที่หกตลาดประตูก้อมจุดที่เจ็ดถนนสุขเกษมถึงซอยโปลิ ถึงโรงพยาบาลล้านนาสามนะครับจุดที่แปดแยกแม่เหียจุดที่เก้าแยกสะเมิงแยกกองทรายวงแหวนรอบสามส่วนที่ปิดเส้นทางจราจรนะครับจุดที่หนึ่งแยกหนองประทีปจุดที่สองถนนช้างคลานจุดที่สามถนนเจริญประเทศจุดที่สี่เลียบทางรถไฟทั้งสองฝั่ง ถนนสัม สัมมนาลุงวัดเมืองกายค่ายกาวิระกาดสนป่าคอยจุดที่ห้าวงแหวนรอบสองสะพานป่าแดดข้ามแม่น้ำปิง มีการจัดช่องทางเดินรถพิเศษให้รถวิ่งสวนกันได้นะครับจุดที่หนึ่งซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางบริเวณหน้าปตทสารพีถึงหน้าบิ๊กซีดอนจันทร์นะครับ
ค่ะ ติดตามจากทางการนะ เดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบ